สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ ผมแอนนิวบ๊ะบ๊ะ ไม่ใช่แค่คนไทยครับที่พูดถึงครับ แต่ตอนนี้ครับคนจีนในโตอินครับก็กำลังพูดถึงเธอครับใช่ครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เธอคนนั้นครับก็คือโยชิรินรดาสาวไทยที่รำถวายพญานาคกลางงานไหลเรือไฟงดงามจนชาวจีนแห่แชร์คลิปและบอกว่าเหมือนเทพธิดามาโปรดเลยทีเดียวครับ แต่ก่อนไปรับฟังความปังครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีจาก Doggy PM ถ้าอยากดูคลิปยาวๆแบบไม่มีโฆษณาคั่นให้เสียอารมณ์ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ไม่มีโฆษณากวนใจเล่นวิดีโอเป็นพื้นหลังได้สบาย หรือปิดหน้าจอฟังต่อยังได้ มาพร้อมกับ YouTube Music ฟังเพลงไม่สะดุด สลับแอปก็ยังเล่นได้ สมัครง่ายๆแถมคุ้ม 2 ต่อแบบนี้ เริ่มต้นแค่เดือนละหลักสิบเอง ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ @DoggyPM ทักแอดมินแล้วบอกว่ามาจากช่องนิวบ๊ะบ๊ะแล้วก็รอรับบริการได้เลยใครจะไปเชื่อครับว่างานเรือไฟปีนี้ครับจะมีนางฟ้าตัวจริงเสียงจริงครับมารำถวายพญานาคใช่ครับ เธอคือโยชิรินรดา สาวสวยที่ทั้งอ่อนช้อยและงามสง่าจนคนดูทั้งงานแทบจะหยุดหายใจเลยทีเดียวครับเสียงเพลงพิธีที่ดังคลอไปกับแสงไฟนับพันดวงที่ลอยอยู่บนผืนน้ำโขงบรรยากาศแบบนี้หรอครับที่ทำให้ใครมานครพนมต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่มันสุดยอดงานบุญแห่งปี ทุกสายตาครับจับจ้องไปยังเวทีใหญ่เมื่อโยชิปรากฏตัวในชุดรำแบบไทยประยุกต์โทนทองแดงครับแสงไฟสะท้อนกับผ้าไหมระยิบระยับราวกับเธอกำลังร่ายรำอยู่ภายใต้แสงจันทร์ของพญานาคเองจริงๆครับก็ท่ารำของโยชิบอกเลยครับว่าไม่ใช่แค่สวยครับแต่มีพลังศรัทธาเต็มร้อยเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวครับมือที่กรีดกรายแต่ละท่าเหมือนกับถ่ายทอดคำบูชาพญานาคอย่างลึกซึ้งจนคนดูทั้งงานครับเงียบกริบแล้วส่งเสียงปรบมือก็ดังขึ้นพร้อมกันพร้อมเพรียงครับก็งานไหลเรือไฟปีนี้ครับนอกจากจะอลังการที่สุดในรอบหลายๆปีแล้วครับก็ยังเป็นเวทีสะท้อนที่เห็นถึงความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมไทยผ่านคนรุ่นใหม่อย่างโยชิด้วยครับถ้าคุณยังไม่เห็นเรือไฟยักษ์หรือรำถวายพญานาคของจริงปีหน้าก็อย่าพลาดเด็ดขาดครับเดี๋ยวคุณจะเข้าใจว่าทำไมคนถึงพูดว่านครพนมคือเมืองแห่งศรัทธาที่สวยงามจนใจเต้นตามแสงไฟเลยทีเดียวครับและคลิปของน้องโยชินะครับก็ถูกอัพลง TikTok จีนก็ทำให้ชาวจีนตกตะลึงกับความสวยเดี๋ยวก็ต้องทึ่งครับเมื่อรู้ว่าน้องโยชิไม่ใช่หญิงแท้ครับเอาละครับก็ไปฟังคอมเมนต์ชาวจีนกันครับว่าจะว่าอย่างไรกับโยชิรินรดากันบ้างครับมากันที่คอมเมนต์แรกครับกล่าวว่าในบรรดาประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดนะฉันว่าผู้หญิงไทยคือสวยที่สุดในภูมิภาคนี้จริงๆท่านต่อมาครับก็ได้มาแปะภาพนี้ครับและกล่าวว่าตอนอยู่โรงเรียนเธอก็น่ารักขนาดนี้แล้วหรือโตมาจะขนาดไหนกันเนี่ย ท่านต่อมาครับก็ได้มาบอกครับว่าฉันเคยเห็นทิฟฟานี่บนเวทีพัทยาแต่คนนี้นั้นเหนือกว่าแต่คนนี้นั้นสวยไปกว่านั้นอีกขั้นหนึ่งท่านต่อมาครับบอกว่ากระดูกหน้าเขายังเป็นแบบผู้หญิงเลยนะดูยังไงก็ไม่ใช่ผู้ชายแน่ๆคอมเมนต์ต่อมาครับกล่าวว่า อาจจะดูตรงไปหน่อยนะแต่ขอถามจริงๆเถอะเขาไม่ได้เป็นคนข้ามเพศใช่ไหมเพราะถ้าใช่ผู้หญิงทั้งโลกคงต้องกุมขมับแล้วล่ะเขาสวยเกินไปแล้วคอมเมนต์ต่อมาครับก็ได้กล่าวว่าปอย ตรีชฎาเคยเป็นตำนานแต่ตอนนี้เหมือนจะถึงเวลาของเธอคนนี้แล้วท่านต่อมาครับบอกว่ายังสวยเหมือนเดิมเลยเหรอฉันเคยเห็นเธอตั้งแต่10 ปีก่อนตอนนี้ยังสวยกว่าเดิมอีกนะท่านต่อมาครับกล่าวว่าเขาดูดีมากจริงๆเท้าไม่น่าจะไซส์43แน่ๆ <laughs> ท่านต่อมาครับบอกว่ามีความอ่อนหวานมากกว่าผู้หญิงจริงๆด้วยคอมเมนต์ต่อมาครับกล่าวว่าโอ้โหสาวประเภท2ไทยสวยมากต้องขอชื่นชมเทคโนโลยีของไทยเลยคอมเมนต์ต่อมาครับ ต้องขอชื่นชมการศัลยกรรมของคนไทยเลยคอมเมนต์ต่อมาครับกล่าวว่าฐานะผู้หญิงธรรมดายอมแพ้ค่ะ ละอายใจสุดๆคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าเธอสวยมากใครจะสนใจว่าเธอเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันความงามแบบนี้มันเหนือเพศไปแล้วคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าคุณบอกฉันว่าคนที่ฉันเห็นอยู่นี่เป็นผู้ชายอย่างนั้นหรือคุณล้อเล่นใช่ไหมคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าถ้าเขาเคยเป็นผู้ชายจริงๆตอนนั้นจะต้องหล่อมากแน่ๆคอมเมนต์ต่อมาครับกล่าวว่าดูจากโครงกระดูกแล้วเดาได้เลยว่าเด็กคนนี้ take ฮอร์โมนมาตั้งแต่เด็กแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า ฉันไม่ได้เกลียดผู้ชายแบบนี้นะเขาดูมั่นใจและมีความสุขดีไม่ต้องสนใจเรื่องเพศหรอกอาตมาครับกล่าวว่า นางงดงามเหมือนผู้หญิงในวรรณคดีเลยผิวขาวละเอียดร่างเพรียวบางหน้าสามมิติ และมีเสน่ห์เหมือนหยกแท้ คอมเมนต์ต่อมาครับกล่าวว่าคุณเคยจินตนาการออกไหมว่าผู้ชายจะสวยได้ถึงขนาดนี้ท่านต่อมาครับกล่าวว่าตอนเธอออกมาฉันนึกว่าเป็นดาราจีนชื่อจินเฉินเลยอะ ท่านต่อมาครับกล่าวว่าผู้ชายจะสวยขนาดนี้ได้ยังไงกันเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าคุณบอกว่าสาวงามคนนี้เป็นผู้ชายคุณแน่ใจอย่างนั้นเหรอ ท่านต่อมาครับกล่าวว่า พี่น้องทั้งหลายโปรดจำไว้ผู้หญิงสวยที่คุณเห็นในอนาคตอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ และคอมเมนต์สุดท้ายครับก็ได้ปิดท้ายเอาไว้ว่า งั้นถามหน่อยคุณสวยขนาดนี้เวลาเกณฑ์ทหารเขาทำยังไงกันนะถ้ามีเรื่องราวไวรัลเกี่ยวกับประเทศไทยอีกแอดก็จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามและฝากกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดมินนิวบ๊ะบ๊ะต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ